เดี๋ยวกินกินข้าวกันเลย
ครับครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มีน้องๆลูกหลานนะครับ มา ทานข้าวเถียงนาตาเนาะ
มะละกอนี่จากสวนตาเลยใช่ไหม
อืม เขา ใช่ครับ เขาก็ชมว่าตาทำกับข้าวอร่อยหุ้ย
เออมีนักแสดงสองคน
ดีใจมาก
มีนักแสดงสองคน
ทำให้กินทุกวันได้เลยนะครับ
ตาตาย
มามากินข้าวด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี มากินข้าวด้วยกัน นี่ยังห่มผ้าอยู่เลย ทำไมกินข้าว <laughs> ยังห่มผ้าอยู่เลยโอ้โห
หนาวอากาศหนาวฮะ นี่เที่ยงเที่ยงแล้วยังเย็นมาก
ดูสิครับ เถียงนาอ่านาแต่
เที่ยงแล้วยังเย็นมากครับบ่ายโมงแล้วเย็น
มีแต่กองผ้าห่มนะครับ น้องนักข่าวก็ห่มผ้า <laughs> โอ้โห เนาะ
โอ้ยขึ้นไหนไม่รู้
ยังหนุ่มยังหนุ่มยังแน่นยังยังห่มผ้าเลยเนาะ ยังห่มผ้าเลย อืม เป็นไง เป็นไง ระหว่างต้มปลาตาจางหรือเค็มหรืออร่อย นะชมให้หน่อยชมให้หน่อยยกนี้ให้หน่อยแป๊บเดียว
อร่อยครับ
เอ
ไม่มีไม่มีเค็มไม่มีไม่มีอร่อยไม่มีที่เลือก
อ <laughs> โอ้ยอยู่บ้านป่าขาดงเนาะมากิน คนกรุงเทพมาอยู่บ้านเรา แค่นี้ก็ เฮ้ย เดี๋ยวก็ชอบบรรยากาศภูเขาแห่งนี้หรอกเนาะ
ไม่เผ็ดไม่เค็มไม่เปรี้ยว ไม่ได้อะไรเลย
ไม่อร่อย ไม่อร่อย
<laughs> ไม่มีอะไร โอ้โห
ไม่อร่อย
ไม่เค็มไม่ไม่เค็มไม่เผ็ดไม่เปรี้ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวช่องแปดมาเจอกินก่อน
ฮะ นะฮะ
ขึ้นเขาเมื่อวานนี้เป็นไงไม่เหนื่อยเลยนะ
อ่าสบาย
อ๋ออากาศมันเย็น
อืม โอ้ย อากาศเย็นก็เวลาขึ้นเขาเหงื่อแตกแน่นอน
ไม่ค่อยออกนะครับ
ไม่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 
เหรอ
มันจะหนาว
นี่เขาเหล็กไฟมันสูงนะนี่ มองเห็นเขาเหล็กไฟไหมนี่ มันสูงนะ
เป็นปลาปลาที่อัพไปตกมาได้ที่ที่เตางอยนะครับ
ใช่เป็นปลาตกมาได้ที่เตางอย
คือ คือเราเรากินบ่อยนะ
ปลาตกไม่ได้ที่เต่างอย
อ่า คือเรากินบ่อยเราก็เลย
ปลาตัวใหญ่มาก
ปลาตัวใหญ่มาก
ไม่ค่อยหิว ไม่ค่อย ปลาเวลาปลาเวลา
ปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติ
อืม อืม
แต่ว่า
อืม
อาจจะมีไขมันนิดนึง
<laughs> นี่ยายมาแล้ว
ฮะ สงสัยสงสัยเป็น เป็นเพื่อนตาที่ขายเคยขายปลาเพราะเขาไปขายทุกเช้าทุกเย็นเลย เพื่อนที่เต่างอยอ่ะ
อยู่ตรงงอยอยู่ตรงงอยจะจะ
อืม
มีฟาร์ม
มันเป็นเพื่อนตา
แต่มาฟาร์ม
โอ้ ย
แล้วทำฟาร์มฟาร์ม
เอา
โอ
คน้จอยๆคือค่อยมันก็สิ
ยายไปกินข้าวกับลูกสิ
อ้าวกินเลย
อืมไม่ใช่ไม่ใช่กินเลยไปกินกับลูกเหรอ
นี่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 ครับนี่
อ้าวมาแปบ
นี้
กิน
โอ้
เราต้องกินกับกินกับเมี่ยง
กับตำมะละกอ
เอา
อร่อย
เออ
เออกินกับตำมะละกอ
แล้วตาไม่กินเหรอ
กินทีหลังดู
เออตาถ่ายคลิปก่อน
ถ่ายคลิปก่อน
โอ้ย อีกอีกไอตาบอกว่าอัพหิวอัพหิวกลัวอัพจะไม่อิ่ม
เดี๋ยวมันบ่ายโมงแล้ว
นะกลัวผอม กลัวไม่หล่อ อืม
ไม่รอได้ไงบินภูเขาผม
โอ้ยปีนภูเขาเก่งแต่เด้อเบิ่ง
ฮะ
ปีละครั้ง ทำผสมปีละครั้ง
ผมเหรอ
ครับ
มันก็เป็นทางไปอยู่อัพขึ้นภู
ปีปีสองปีครั้งนึงสองปีครั้งนึง้
โอ
แต่นี่ก็เปิดแล้ว
พระเจ้าก็ขึ้นหนูอยู่เนาะ
ไม่ไม่ไม่เป็นมัน
มันยังมีทางขึ้นได้ของมันอยู่
ไม่มีทางเลยเราเราต้องเราต้องเราต้องไปตาม นั่นแหละ เราจะเดินขึ้นไปตรงนั้นตรงนั้นแล้วเราก็เลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้ว
โอ้ยมันเป็นทางขึ้นไปมันเป็นทางไปอยู่ ทาง
มันไม่มีทางเพราะว่าวัวไม่มี วัวไม่มีช่วงนี้นะ
พรุ่งนี้วันอะไร พรุ่งนี้ที่จะขึ้นขึ้นถ้ำนั่น
ถ้าช่วงหาเห็ดนะช่วงหาเห็ดจะเป็นจะเป็นทาง
อืม
ว่านะ
อยู่นะ
ไปทำน้ำตก แล้วฝนก็จะไป ไปบน ดอก
อืม
ของของพี่ก็จะไป ไปหมอไป
เดี๋ยวไปเอาต้มหอยไหมมามาก่อนเด้อมันสุกกันละ
พอพอสาว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องต้องโทรบอกนะฝนนะดอกไม้ดอกบัวคู่นึง
นะ
เดี๋ยวไม่ได้เมียเขาเขา
โอ้เตรียมอะไรมั่ง
อะไรนะ
เตรียมอะไรมั่งเอากระดาษปากกาจดจดเลย
โอ้ยจำได้จำได้ไหม
อะไร
เรื่องเมียนี่ไม่จำได้
แม่นแล้วแม่น
อ่า
อืม
เออ ต้อง
เฮ้ยคืออันนี้อะไร
ต้องขึ้นไปพรุ่งนี้
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อืม
ถั่ว
อร่อยอร่อย
มักแปบมักแปบ
เขาเรียกว่าหมักแกบ
มันมันเหมือนมันเหมือนถั่วฝักยาวอะ
เขาเอาไปกินกับไอ้
รสชาติ
ตำมะละกอกับ
ตำ
เนี่ย
มะละกอ
ยายเตรียมสินสอดด้วยนะ
อ่าไม่ได้
เออ
ลงมาต้องเตรียมมานะ
ลืมลืม
เออก็มาช่วยๆกันทุกคนนั่นแหละ
คือต้องไปซื้อดอกบัว คู่หนึ่ง ซื้อดอกเดียวไม่ได้นะ
ต้องเป็นคู่
เอ
ต้องมีคู่นะ
นะใช่
อ
ได้เป็น
อ่า
ได้เป็นแต่ยายได้เป็นแต่ยายไม่ได้เป็นย่าทังที
เออเออ นั่นแหละไม่มีสิทธิ์เลยจะเป็นย่า
เออ
อืม
นี่แหละนี่แหละเดี๋ยวจะเป็นแล้วเนี่ย
เออ
ทีแรกก็งงนะ ทำไมทัก เป๊ะจังเลย พอพูดถึงเรื่องน้ำผึ้งอ่ะ ไม่มีใครรู้จักเลยนะ
อืม
ไม่มีใครรู้จักว่า
อืม
ต้องเอาน้ำผึ้งไปให้ท่านเลย อยู่ที่นู่นต้องดอกไม้ขาวน้ำผึ้งเท่านั้น แล้วห้ามห้ามไปกินข้าวอยู่บนนั้นเลยนะ และห้ามเสียงดังเลยนะ
อืม
เอาเอาของแบบนี้ขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวโดนอะไรสักอย่างเนี่ยไม่ต่อต่อยหรืออะไรก็
อืม อืม
มีอ่ะ
มีผึ้ง
แล้วก็ผู้หญิงก็ห้ามขึ้นไปนอนตรงนั้นใช่ไหม ไปนอนนอน
แต่ก่อนผึ้งเป็นสิบสิบลังเลยนะแต่ก่อน
ขึ้นเยอะ
เขาเรียกผักอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
มักแปบ
หมักแปบ
ผักหมักแปบ
มักแปบ
หมากแปบชิมลองสิ <laughs> จะอร่อยไหม หาหน่อยเดียวเลย
นี่เพราะ ค่อยเอามาละสามอัน
บ๊ายบายมา
พี่นกแกไม่แน่เลย
ก็มาหน่อยแต่สาม
มันเบิดเท่านั้นเนาะ
คุณเอ๋เป็นถุงเป็นอะไรนี่แม่ซื้อ
เอาเขาก็เอามา
เด้อ
อืมมันก็บ่พอนะบ่เท่านั้นเลย
น้ำบังกล้อง
เอ้า เอาเราให้เราไม่เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับกล้องไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อืมน้าแต่ไม่ถ่าย
อันนี้หอยนะ
ตาถ่ายเอง
กินแต่ตอนมะละกอ
ผมลองแล้ว
บอกว่าอยู่จ้า
ตอนนี้จะไม่มีข่าวหายแล้ว
นี่ครับอาหารครับต้มปลาต้มปลาต้มหอยตำมะละกอครับ แล้วก็มียายก็เก็บเอ่อหมักแปบ
แปบ
คน
แปบแปบ
เออ
คนกรุงเทพมากินอาหาร
มันบ้าน มากินอาหารมันบ้านกินเป็นก็ดีแล้ว อืม
กินได้ปะ ได้ไหม
แต่ว่าทำไม่เป็น
ต้องระวังนะ
อ่าพ่อแม่รังแกฉันอ่ะ
คนกรุงเทพมากินอาหารอีสาน
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ